ในปัจจุบันเราทุกคนต้องยอมรับว่าอินเทอร์เน็ตกําลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าเ,เพื่อนๆดูจากชาร์ทที่ผมเอามาให้นะครับจะเห็นว่าที่สหรัฐอเมริกานั้นมีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตถึง74%หรือ227ล้านคนนะครับที่จีนเองก็ไม่น้อยหน้ามีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตถึง298ล้านคนแต่จะมีสักกี่คนครับที่รู้ว่าเราสามารถทำรายได้มหาศาลจากอินเทอร์เน็ตถ้าเรามองย้อนกลับไปในอุตสาหการรมการทําเงินเพื่อนๆจะเห็นว่า ในปีคริสตศักราชหนึดจะเป็นยุคของการเกษตรใครที่มีที่ดินมีที่นาเยอะก็จะย่อมเป็นมหาเศรษฐีถูกไหมครับถัดมาครับในยุค1,900จะเป็นยุคของอุตสาหกรรมใครที่เป็นเจ้าของอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ก็ย่อมที่จะมีไรายได้และกลายเป็นมหาเศรษฐีเช่นกันถัดมาในปี2000เป็นยุคของข้อมูลข่าวสารครับใครที่เข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้ไวกว่าก็ย่อมได้เปรียบในชิมธุรกิจมากกว่าแต่เพื่อนๆนทราบไหมครับว่าในปี2020ที่กำลังจะมาถึง จะเป็นยุคข,ของ global business ซึ่งจะทําให้ข้อจํากัดในการทําธุรกิจลดลงผู้คนสามารถสร้างไว้ได้จากทั่วโลกเพียงแค่ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเท่านั้นและถ้าเราจะกล่าวถึงสถิติปีล่าสุดครับในปี2010เพื่อเมื่อจะเห็นว่าอัตราส่วนของเอเชียเนี่ยมีการใช้อินเทอร์เน็ตมากถึง42%ของทั้งโลกนะครับและเมื่อเราดูถึงจำนวนผู้ใช้จะเห็นว่าในทวีปเอเชียนั้นมีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตมากถึง 825ล้านคนนะครับเราลงมาจะเป็นยุโรปคือ475ล้านคนแต่ที่น่าสนใจครับคือการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตโดยเฉลีย่ยของผู้คนทั้งโลกเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเราดูของ a v e r e s t World เนี่ยหรือว่าทั้งโลกเนี่ยมีผู้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ถึง28.7เป็นตะครับเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเลยและเพื่อนๆลองคิดดูครับว่าถ้าในวันข้างหน้าผู้คนสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้มากถึง80-90ของทั้งโลก ธุรกิจบนอินเทอร์เน็ตจะกลายเป็นแหล่งทําเงินมหาศาลมากแค่ไหนนี่เป็นเพียงแค่การเก็บข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการนะครับเพราะในการเก็บข้อมูลปีล่าสุด2009มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตมากถึง1,730ล้านคนนะครับและเพ,เพื่อนๆทราบหรือไม่ครับว่าหลายๆคนกลายเป็นมหาเศรษฐีจากการเริ่มต้นสร้างธุรกิจบนอินเทอร์เน็ตเพื่อนๆคงสงสัยสิครับว่าแล้วเราจะเริ่มต้นท<ส>ําเงินจากอินเทอร์เน็ตได้อย่างไรง่ายๆครับขั้นแรก เพื่อนๆต้องมี Internet i d e n ิตี้ซึ่งจะเป็นการระบุถึงตัวตนของเพื่อนๆบนอินเทอร์เน็ตหลายๆคนอาจจะกําลังงงกับคาศัพท์ใหม่ที่ผมพูดถึงอยู่ใช่ไหมครับไม่เป็นไรครับเพื่อนๆฟังต่อไปเดี๋ยวจะเข้าใจมากขึ้นเองเอาง่ายๆครับ Internet Identity นั้นเปรี่ยบเสมือนบ้านครับเพื่อนๆลองนึกภาพดูครับว่าเมื่อเพื่อนๆมีบ้านหรือมีออฟฟิศเพื่อนๆสามารถที่จะทำธุรกรรมหรือว่าทำรายได้ให้เกิดขึ้นได้นึกออกไหมครับแต่สิ่งที่แตกต่างระหว่างบ้านกับ Internet Identity นั้นก็คือ อินเทอร์เน็ตอะเดนิตี้จะเป็นเสมือนออฟฟิศที่สามารถสร้างเงินให้กับเพื่อนๆนได้ตลอดเวลาแม้ในยามที่เรานอนหรือในยามที่เราไม่ทํางานถ้านงั้นผมจะยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆนะครับในกรณีที่เพื่อนเพื่อ,อมีเว็บไซต์ของตัวเองเพื่อนเพื่อสามารถที่จะทําเงินได้หลากหลายวิธีครับไม่ว่าจะเป็นการทำรายได้จากแอดนะครับการทำรายได้จากรีเซลเลอร์หรือจากลิงก์ยูนิตนะครับแม้กระทั่งฟอร์เวิร์ดดิ้งก็สามารถทำรายได้ได,ได้หรือการทำรายได้จาก a อฟเฟอร์เอหรือสุดท้ายครับที่เราคุ้นเคยการคืนการทำรายได้จากการแชร์ลิง นะครับการแบ่งปันกันซึ่งรับรองครับว่าการทําเงินในแต่และว,วิธีนั้นผมได้เตรียมบทเรียนออนไลน์เอาไว้ให้กับเพื่อนๆได้ศึกษากันอยู่แล้วถ้าเพื่อนเนเข้าใจถึงพลังของอิเนเทอร์เน็ตอย่างแท้จริงเพื่อนเพื่อจะรู้เลยครับว่าเรากําลังสร้างเครื่องจาักรการทําเงินที่ไม่มีวันพักผ่อนเพราะมันจะทําเงินให้เรา24ชั่วโมงต่อวัน365วันต่อปีทําให้เพื่อนเพื่อนได้รายได้แบบอัตโนมัติไปตลอดนะครับดังนั้นถ้าเราจะเริ่มต้นละ่ะเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างที่แน่แน่เลยครับ สิ่งที่เพื่อนๆขาดไม่ได้นั่นก็คืออินเทอร์เน็ตแอดเดรสและไอเจ้าอินเทอร์เน็ตแอดเดสนั้นควรประกอบไปด้วยอะไรบ้างล่ะผมจะยกตัวอย่างที่สาคัญสําคัญให้ฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นเพอร์ซ a นอลโดเมนสิทธิ์ในการใช้โดเมนส่วนตัวของคุณเองเพอร์ซ a นอลเว็บไซต์เว็บไซต์ส่วนตัวของเพื่อนๆเ,เองเพอร์ซ a นอลอีเมลแอดเดรสอีเมลส่วนตัวของเพื่อนๆเ,เองนี่เป็นสิ่งสําคัญมากนะครับเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะคงเคยใช้ฟรีอีเมลไม่ว่าจะเป็นของ o t m a i l Yahoo! หรือ Gmail นะครับและผมเชื่อว่าเพื่อนๆบางท่านเนี่ย อาจจะเคยเจอปัญหาที่ว่าเราไม่ได้ล็อกอินเข้าไปในอ e ีเมลนานๆอีเมลแอคเคาท์ e นั้นถูกลบทิง้งหรือเราใช้ตามปกตินี่แหละแต่อยู่มาวันหนึ่งมันเกิดเข้าไม่ได้โดยมีการอ้างว่าแอคเคาท์นี้ผิดโพลีซีนั้นโพลีซีนี้นะครับซึ่งผมขอถามจริงๆครับว่านั่นเหรอครับคืออ e ีเมลของเพื่อนๆอย่างแท้จริงอีเมลของเพื่อนๆอย่างแท้จริงคืออ e ีเมลที่เพื่อนๆสามารถใช้ได้ตลอดชีวิตเพราะว่าในการทําธุรกิจในการสร้างรายได้แบบอัตโนมัตินั้นเพื่อนๆจําเป็นที่ต้องรับข่าวสารตลอด ถูไหมครับเพราะว่าเพื่อนๆกำลังได้เริ่มต้นทำธุรกิจอย่างแท้จริงและที่สำคัญครับในยุคนี้เราจะขาดไม่ได้เลยคือ Personal Blog c เราได้ก้าวเข้าไปสู่ในยุคเว็บ2.0และกำลังจะก้าวไปสู่ยุคเว็บ3.0แล้วนะครับดังนั้น Personal b l o c k ถือว่าเป็นองค์ประกอบหนึ่งใน Internet Address ที่เพื่อนๆควรจะมีนะครับเมื่อเพื่อนๆมี Personal Domain Personal Website แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถเริ่มต้นสร้างไรายได้ในรูปแบบที่เราเรียกว่า Automatic Single Stream Income นะครับ จะเป็นรายได้แบบอตัตโนมัติในช่องทางเดียวที่จะเข้ามาผ่านเว็บไซต์ของเพื่อนๆนะครับซึ่งขั้นตอนในการสร้างรายได้แบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าง่ายมากๆครับเพราะเรามีหน้าที่ในการทำเพียงแค่3ขั้นตอนเท่านั้นคือขั้นตอนแรก create ว็บไซต์นะครับหรือสร้างเว็บไซต์ถัดมาครับ create ad นะครับสร้างแอดขึ้นมาและก็ generate UAP ครับสร้าง u i p เกิดขึ้นกับเว็บไซต์นั้นหลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเว็บไซต์ในการทำเงินให้กับเราครับซึ่งทั้ง3ขั้นตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น create ว็บไซต์ create ad หรือ generate UAP ผมเองก็ได้มีการเตรียมบทเรียนออนไลน์ให้กับเพื่อนๆแล้วเช่นกันนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนต้องการสร้างรายได้บนอินเทอร์เน็ตอย่างแท้จริงเพื่อนๆสามารถที่จะศึกษาได้จากวิดีโอออนไลน์ต่างๆของผมได้เลยซึ่งตรงนี้เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเริ่มตื่นเต้นกับการทาเงินแบบอัตโนมัติแล้วใช่ไหมครับแต่เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันจะเห็นผลตอบแทนที่ช้าหรือเปล่าเพราะว่าการสร้างไรายได้แบบอัตโนมัติซิงเกิลสตรีมอินคัมเนี่ยจะเป็นการสร้างไรายได้แบบอัตโนมัติที่ค่อยๆสร้างไรายได้ไหลเข้ามาเรื่อยๆ ดังนั้นผมจะบอกว่ายังมีอีกวิธีหนึ่งครับที่ทําให้เพื่อนๆได้รายได้อย่างอัตโนมัติและได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นนั่นคือการขยายสาขาครับไม่ผิดครับลองคิดง่ายๆเหมือนกับเวลาที่เพื่อนๆดําเนินธุรกิจและกิจการของเพื่อนๆนสามารถทํากําไรได้เพื่อนๆย่อมอยากที่จะขยายสาขาเพื่อให้กิจการของเพื่อนๆนั้นเจริญเติบโตและทําเงินได้มากขึ้นใช่ไหมครับนั่นแหละครับเราเรียกการสร้างรายได้ในรูปแบบนี้ว่าอ u ต o m ม t ติมัลติเพิลสตรีมอินคัมนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเรามีอินเทอร์เน็ตซึ่งเป็นตัวช่วยผ่อนแรงทําให้เพื่อนๆสามารถขยายสาขาธุรกิจได้ง่ายและรวดเร็วเพราะว่าธุรกิจและรายได้ของเพื่อนๆนั้นเกิดขึ้นในอินเทอร์เน็ตทั้งหมดถูกไหมครับทีนี้เพื่อนๆคงจะเห็นแล้วนะครับว่านี่คือการทําเงินแบบอัตโนมัติอย่างแท้จริงไม่ใช่งานขายสินค้าหรืออาหารเสริมอย่างที่เพื่อนๆเ,เคยเจอกันผมอาจจะบอกได้ว่าวิดีโอนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเพื่อนๆเลยก็ว่าได้ พอเพื่อนๆกำลังได้รู้จักเส้นทางการทําเงินที่หลายๆคนชั่วโลกยังไม่รู้จักมาก่อนที่สําคัญครับเพื่อนๆสามารถเริ่มต้นสร้างรายได้วันนี้ได้ฟรีซึ่งผมจะมีโบนัสพิเศษให้กับเพื่อนๆที่ตั้งใจจริงๆนะครับ